นะครับวันนี้วันที่สามนะครับ เดือนมีนาคมสองห้าหกหก เดินล่าอีกแล้วนะครับออกล่าอีกแล้ว ไข่มดแดง นะครับ นี่ทางนี้ทางนี้ นี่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  ถึงที่หมายแล้ว นะครับ ดิ่งมาจากกรุงเทพนะครับเพื่อสิ่งนี้ ถึงฤดูกาล นะครับ นั่น จะมีแม่หรือว่าจะมีไข่ นั่นนั่นแหละมาจุดนี้ก่อนไง ร้างหรอกโดนเขาแทงดิ <laughs> ใครว่าบังอาจอาราตูดอรวะ มันดอล มันดอลที่ เออข้างล่างโดนหมดเลย เมื่อไม่กี่วันนี้เอง อ๋อ นั่นนั่น ไข่ นั่นโดนแล้ว โอ้ไข่ใหญ่ด้วย ไข่ใหญ่ด้วย พวง พวง นั่นพังหมดแล้ว ผิดผิดอึส อ่ะ เพื่อสิ่งนี้ นั่น เอาเอา เย่เข้าไปเอาเย่เข้าไปเอาเย่เข้าไป เอา สับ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 เข้าไปสับเข้าไป สับเข้าไป วันนี้วันที่สามนะครับ เข้าป่า เย่ไข่มดแดงลองดู รังใหญ่มากสองเลยนู่นนู่นพูนนู่นพูนนู่น นู่นพูนเลยนู่นนู่น แย่เข้าไปแย่เข้าไปวันนี้วันที่สามมีนานะครับ สู้เข้าไปสู้เข้าไปไข่ใหญ่แล้วนะครับไข่ใหญ่แล้วโอ้โห ไม้อ่อนเกิน นะครับ ดูดู ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะเริ่มเหนื่อยแล้วเอา เอาเข้าไปเอาเข้าไป ใหญ่มากๆแต่ไม่ถึง ทำสูงไม่ได้นะครับต้องต่อบันได ต้องต่อบันไดลิงขึ้นไปนะครับเออไม่ใช่บันไดลิง บันไดพับ นะครับ บันไดมิเนียม ครับความเหนื่อยยากลำบากแค่ไหนนะครับดูนะครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆ สู้อย่างเดียว